คุณดูจากคนเป็นพระเนี่ยเขาดูศิลปะดูสกุลช่างเนี่ยเชียงแสนสิงห์สามศิลปะอะไรต่างๆมันชัดเจนแล้วงานไม่ต้องไปเถียงเราต้องร่วมดีใจกับเขาตอนนี้มันเป็นประเทศลาวมันเป็นของเขาแต่พื้นที่ตรงนี้มันอาจจะควบคุมมาในอาณาบริเวณบ้านเราอย่างเชียงแสนเนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้ก็โชคดีของเรา วันนี้นะครับมันก็มีข่าวสารนะครับรวมทั้ง Facebook หรืออะไรต่างๆนะครับมีการพิจารณาพระที่ขึ้นทางฝั่งลาวนะครับแบ่งออกเป็น2เสียงแต่ส่วนใหญ่เนี่ย90%ลงความเห็นว่าแท้นะครับก็จะมีบางเสียงเนี่ย ลงความเห็นว่าเก๊ ผมจะพูดเป็น2อย่างก่อนนะครับ คือระหว่างผู้รู้กับผู้ไม่รู้เนี่ยโต้เถียงกันในระบบ Facebook หรือโซเชียลเนี่ยอันนี้เรายังพออภัยได้เพราะผู้ไม่รู้เนี่ยอาจจะคิดและจินตนาการไปต่างๆนานาพระหลายร้อยปีทำไมใหม่พระอย่างนี้พระอย่างนั้นพระอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมวลภาพอะไรต่างๆอันนี้ด้วยที่เขาไม่รู้ อันเนี้ยผมก็ดูอยู่ทุกวันนะติดตามตลอดเพราะผมชอบพระพุทธรูปอยู่แล้ว แต่ที่ต้องออกมาพูดเนี่ยก็เพราะมีนักวิชาการออกมานะครับ แล้วเขาแสดงจุดยืนเด่นชัดเลยว่าเป็นพระเก๊ พร้อมกับจะเอาแบบ ไปรับรองเกียรติบัตรอะไรของเขาเนี่ย ไปเช็ดก้นหมาตัวเมียอะไรเงี้ย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเขาไม่ควรจะทำถึงขนาดนั้นจริงๆเนี่ยความเห็นต่างมันเห็นได้ แต่หลักของการพิจารณาและหลักของความเป็นจริงมันปรากฏเด่นชัดยังไงอันเนี้ยพิสูจน์ได้ครับไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรมากมายเลย ผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะครับ <coughs> วัตถุโบราณหรือพระพุทธรูปหรือเทวรูป หากขุดพบเจอ คุณต้องดูบริเวณบนนั้นก่อนว่ามันคืออะไร มันเป็นโบราณสถานหรือไม่เป็นวัดวารามเก่าหรือไม่ เป็นวิหารหรือเจดีย์หรือไม่ถ้ามันมีสิ่งแวดล้อมต่างๆเหล่านี้ประกอบด้วยโอกาสแท้สูงเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า พระก็ต้องอยู่วัด เทวรูปก็ต้องอยู่ในวิหารปราสาทนะครับ ถ้าตกหล่นตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยเขาเรียกว่าขนย้ายนะครับอาจจะมีการตกหล่นนะครับอันนี้เป็นไปได้แต่ถ้าอย่างนั้นก็จะเจอองค์ครึ่งองค์โอกาสที่จะเจอเยอะแยะไม่มีแต่ทั้งฝั่งลาวเนี่ยจากมีนามาถึงพฤษภาเนี่ยยังขุดพบไม่จบแล้วยังไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนเพราะพื้นที่ตรงนั้นนะครับ <coughs> อาณาจักรของเชียงแสนนะครับคุณต้องตัดเอาคำว่าอาณาจักรออกไปก่อนอาณาจักรของเชียงแสนนั้นหมายถึงว่าเชียงแสนอาจจะกินไปทั้งฝั่งลาวเชียงแสนอาจจะกินไปทั้งล้านนาล้านช้างไล่มาถึงเชียงใหม่ลำปาง อันเนี้ยเป็นอาณาจักรของเขาซึ่งเจริญรุ่งเรืองตอนนั้นไม่ใช่ประเทศไทยตอนนั้นเรายังไม่เป็นประเทศที่สมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้น ความเจริญของตรงนั้นเนี่ยเราไม่รู้นะครับถ้าไปอ่านประวัติศาสตร์เราจะรู้ว่าใครปกครองใครดูแลใครอะไร ทีนี้ศิลปะเนี่ยมันก็จะมีหลายยุคร่วมสมัยอย่างสมมติว่า วัดเนี่ยเป็นวัดเชียงแสนพระทั้งหมดที่ในวัดจะเป็นเชียงแสนแต่วัดนี้เจริญมาถึงยุคของลังกาวงของสุโขทัยของอู่ทองของอยุธยามันก็จะมีศิลปะพวกนี้เข้าไปผสมผสานเหมือนหลังเราเข้าไปในวัดใดวัดหนึ่งเราก็จะเจอว่าพระประธานเป็นเชียงแสนแต่พระบริวารเป็นสุโขทัยเป็นอู่ทองพระนั่งวิหาร รอบวิหารเป็นอยุธยาหรือเป็นรัตนะเพราะมันร่วมสมัยแล้ว แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันล่มสลายลงไปไม่มีการขุดพบไม่มีการค้นหาไม่มีการตรวจดูว่ามันล่มไปยังไงสลายไปยังไงแม่น้ำโขงมันแผ่ผืนแม่น้ำกว้างขึ้นไปเซาะตลิ่งพังลงไปเอาวัดวาอารามล้มลงไปไม่มีใครไปขุดพบ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยนะครับในเดือนมีนาเนี่ย ฝั่งลาวพบเจอ ทีละเล็กทีละน้อยเจอชิ้นเล็กบ้างชิ้นใหญ่บ้างเจอนี่เจอนั่นเจอนั่นนี่เสียงก็วิพากษ์วิจารณ์กันมาเรื่อยๆว่าเป็นพระใหม่เป็นพระเก๊เอาไปไว้เอาไปอะไร ผมใช้คำกัดความก่อนนะครับ พระเก๊ต่อให้เก๊นะใหญ่ระดับเนี้ย ใช้เวลาสร้างอาจจะหลายเดือนหรือเป็นปี แล้วคุณต้องไปทำให้ผิวเก่าก่อนที่จะไปฝังลงไป ถามว่าคุณจะต้องใช้ทุนเท่าไหร่ที่จะนำไปฝังลงไปตรงนั้น แล้วชาวบ้านร้านตลาดบริเวณนั้น เขาไม่รู้ไม่เห็นหรอ แม้กระทั่งคนฝั่งไทยเนี่ยแค่สายตาก็มองเห็นนะว่าเขาทำอะไรกันเนี่ยตอนเนี้ยเพราะมันอยู่ใกล้กับเรา ถามว่าหูหนวกตาบอดเหรอ รถเครนยกไปเขาขุดหลุมขุดบ่อกันฝังลงไป ต้องใช้เวลาเนี่ยหลายๆเดือนกว่าจะฝังได้ขนาดนี้คุณไม่เห็นหรอ แล้วถ้าทำขนาดนี้ใช้ทุนเท่าไหร่ หลอกคนทั้งโลกเพราะโซเชียลไปทั่วโลก แล้วถ้าฟาร์มแตก ผมว่าลาวขายหน้าทั้งประเทศ แต่ในความเป็นจริง นะครับดูจากงานศิลปะดูจากเนื้อหาดูจากแหล่งที่พบเจอมันครบสูตรของมันหมด นะครับผมในฐานะ แฟนพันธุ์แท้พระพุทธรูปเล่นพระบูชาศึกษาเกียรติประวัติมาต่างๆผมไม่ใช่นักโบราณคดีผมไม่ได้อยู่ศิลปากรแต่ถามว่าประสบการณ์ชีวิตผมนั้นชัดเจนที่สุด50 ปีมันบ่งบอกผมว่า อย่างนี้เก๊ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครับ งานปั้นงานศิลปะ มันล้อเลียนกันไม่ได้มือใครมือมันช่างใครช่างมันสกุลช่างสมัยของช่างมันบ่งบอกชัดเจน <coughs> เชียงแสนสิงห์หนึ่งเชียงแสนสิงห์สามเชียงแสนลังกาเชียงแสนลาวเชียงแสนฝางอะไรแบบเนี้ยมันบ่งบอกแล้วตอนเจอเนี่ยเจอสารพัดนะครับเจอสารพัดนะครับ มีลังกามีอะไรปนเปกันบ่งบอกชัดเจนนะครับว่ามันเจือปนนั่นหมายถึงว่าต้นกำเนิดมันคือเชียงแสนแต่มันมีหลายภาคส่วน นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ยุคปลายๆแล้วเนี่ยอันนี้ครับเนี่ย เนี่ยจะเข้าอยุธยาเราแล้วอายุ 300-400 ปี500 ปีอะไรแบบเนี้ย <coughs> นะครับ ซึ่งถ้าตัวเอกจริงๆเนี่ยอย่างเงี้ยเด้งๆเนี่ย 700-800 ปีนะครับนี่คือต้นฉบับอาจจะเจอได้แค่เศียรเพราะตัวยังไม่เจอไงบางทีเศียรเท่าคนอย่างเงี้ยตัวต้องเท่าไหร่อ่ะเราต้องไล่หากันไปอีกนะครับเนี่ย แล้วแม้กระทั่งมา ใกล้เคียงกับ พวกพระไสยพระศุกร์อะไรเงี้ยเนี่ยอันนี้คือล้านช้างนะครับเนี่ยสมัยพระเจ้าชัยเชษฐานี่ครับ คืองานของเขาเนี่ยมันเป็นงานเก่าบริสุทธิ์บริบูรณ์นะครับองค์ประกอบครบตัวฐานไหลอะไรเนี่ยชิ้นส่วนพวกนี้ไม่ได้หักขาดนะมันเป็นการตัดต่อเขาเข้าริมเข้าหมุดนะครับพอหล่อทีละชิ้นแล้วมาสวมเนี่ยนะครับไม่ได้ขาดหักนะอันนี้หมุดสลักมาหลุดออกไปแต่เดี๋ยวเขานำกลับมาประกอบกันได้เห็นไหมครับ บ่งบอกได้เลยถ้าคนเป็นเนี่ยเดินผ่านก็รู้ว่าพระแท้หมดเลยนะครับแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไงถ้าคนไม่รู้เถียงกับคนรู้ไม่เป็นไรอันนี้เรายกผลประโยชน์ให้จำเลยอันนี้เนี่ยออกติดลาวแล้วออกฝางออกอะไรออกเชียงรุ้งแล้วนะครับ คุณเข้าใจไหมว่าแต่ถ้านักวิชาการออกมาพูดเนี่ยมันไม่ได้นะ มันพาล่มนะครับมันพาล่มมันพาเสื่อมเสียนะครับ ผมถึงบอกว่าผม นั่งนิ่งไม่ได้ผมต้องออกมาพูดในฐานะที่ ผมมีความชำนาญพอสมควรนะครับเนี่ย บ่งบอกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น คิดใหม่อย่าไปเอาสถาบันอย่าไปเอาครูบาอาจารย์มาทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมเรียนน้อยเรียนประถมมัธยมแต่ใครมาด่า อาจารย์ครูสอนผมนี่ผมไม่ได้เลยนะผมถือว่าถ้าไม่มีบุคคลเหล่านั้นมันไม่มีวันนี้สำหรับผมนะครับความรู้วิชาได้มานะครับเรามีประสบการณ์มาเลยทำให้เราสว่างกระจ่างแจ้งมาขนาดนี้ นะครับอย่าไปล้อเล่นอย่าไปล้อเล่นนะคุณดูนะครับถามว่าพระหล่อขนาดนี้ต่อให้เป็นพระใหม่ก็ใช้เวลาครึ่งปีนะครับว่าจะหล่อเสร็จนะครับ มันไม่ได้หล่อกัน3 วัน 5 วันแล้วจะเอาพระ2 เดือนไปฝังอย่างนี้ผมถามหน่อยอย่างเงี้ยรถแมคโครต้องยกอย่างเงี้ย ถามว่า คุณหลบสายตาคนเป็นหมื่นเป็นแสนคนได้เหรอมันไม่มีทางนะครับเนี่ย แล้วงานของเขาเนี่ยเราต้องร่วมดีใจกับเขาตอนนี้มันเป็นประเทศลาวมันเป็นของเขาแต่พื้นดินตรงนี้มันอาจจะควบคุมมาในอาณาบริเวณบ้านเราอย่างเชียงแสนเนี่ยถ้าเราเจออย่างนี้ก็โชคดีของเรา นะเราต้องร่วมดีใจกับเขาอย่าไปอิจฉาริษยาเฮ้ยทำไมแม่มาขึ้นฝั่งกูมาขึ้นฝั่งมึงอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับเนี่ย มันเป็นเรื่อง คุณค่าต้องอนุรักษ์นะครับทรัพย์แผ่นดินนะครับ ถือว่าเราเกิดมาชาติหนึ่งได้มีโอกาสได้สัมผัสได้ดูชิ้นงานของบรรพบุรุษรุ่นเก่าของเราว่าสวยสดงดงามแค่ไหนอย่างเงี้ย โบราณทำเป็นปีหลายปีนะครับต้องใช้ทรัพย์สินเงินทองเท่าไหร่ที่จะหลอมโลหะขนาดนี้ได้แล้วต้องใช้ช่างปั้นขนาดไหนที่จะทำได้นะครับอย่าล้อเล่นอย่าล้อเล่นนะครับ อันนี้เป็นงานชั้นครูเป็นงานแบบโอ้โหเนี่ยคุณดูพระพักตร์นะครับอนาโตมีได้ส่วนหมดนะครับตัดต่อเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ผมภาวนาเหลือเกินให้เจอพระศุกร์สักทีเถอะพระศุกร์ยังจมอยู่ในน้ำโขงยังไม่เจอนะครับเจอแต่พระเสริมพระใสพระศุกร์ยังไม่เจอนะ เนี่ย ตรงนี้มันคือวัดนะครับมันคือวัดนี่จะออกลังกาแล้วเนี่ยนี่คือวัด วัดเนี่ยมันต้องมีพระใหญ่อยู่พระเล็กพระน้อยอยู่ตามบริเวณเสบียงวิหารอะไรระเบียงวิหารเนี่ย วัดนี้จะเป็นวัดใหญ่มากดีไม่ดีจะเป็นวัดหลวงนะอาจจะมีพระเป็นพันๆองค์เพราะฉะนั้นความโชคดีของเขานี่มหาศาลมาก แล้วพระเนี่ยผมบอกให้ฟังเขาจมอยู่ในน้ำอยู่ในพื้นทรายพื้นหินเขาไม่มีสนิมกัดกร่อนหรอกเขาไม่ได้จมในดินถ้าจมดินเนี่ยดินโคลนดินเหนียวเนี่ยเขาเละเทะแน่เขาเป็นสนิมครามแน่ที่เขาเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันอยู่ในน้ำ นะครับน้ำมันออกซิเจนน้อยอยู่แล้วนะครับการที่ผิวพระสัมผัสออกซิเจนเกิดออกไซด์เนี่ยมันเกิดปฏิกิริยากัดกร่อนได้แต่อยู่ในน้ำอย่างนี้ไม่กัดกร่อนอย่างดีก็เป็นสาสนิมแดงคุณดูนะครับแม้แต่ชาติที่เขาทาปากยังอยู่เลยเห็นไหมครับเนี่ยสีแดงนี่คือชาตินะครับชาติที่ทายังอยู่สีดำนี่คือรักยังอยู่ส่วนใหญ่พระโบราณจะทารักไว้ที่ศีรษะพระเพื่อปิดทองทองอาจจะร่อนไปแล้วแต่รักยังอยู่นะครับ พวกนี้มันอยู่ได้เป็นพันปีนะ อย่าล้อเล่นกับงานศิลปะเนี่ยแท้ทั้งหมดแล้วดูง่ายมากด้วย คุณไปนอนคิดนั่งคิดให้ดีนะครับ คุณดูจากคนเป็นพระเนี่ยเขาดูศิลปะดูสกุลช่างเนี่ยเชียงแสนสิงห์สามศิลปะอะไรต่างๆมันชัดเจนมันไม่ต้องไปเถียงนะครับเก๊กับแท้นี่มันวัดกันที่ศิลป์มันไม่ได้วัดกันที่เนื้อ เนื้อจะเป็นอะไรก็ได้ มหาเศรษฐีกษัตริย์สร้างอาจจะใช้ทองคำใช้เงินคนจนสร้างอาจจะมึงเอามามั่งกูมามั่งรวมกันมาแต่ก็มีเงินมีทองปนมามันจึงทำให้โลหะนั้นค่อนข้างจะคงทนถาวรต่อการผุกร่อนนะครับมันไม่ใช่ทองแดงดิบหรือทองเหลืองล้วนนะครับต้องเข้าใจเนี่ยเห็นไหมผิวกับดำนี่แปลว่าแก่เงินนะครับถ้าขัดและเงาเนี่ยคือเข้าทองเยอะนะครับคุณต้องเข้าใจสสารและมวลสารต่างๆก่อนเนี่ย ดูดิครับได้ส่วนหมดแล้วต้องมีความหนาพอสมควรเพราะฉะนั้นการกัดกร่อนของสิ่งนี้กินไม่ได้400-500 ปีทำอะไรไม่ได้หรอกครับถ้าไม่อยู่ในดินเพราะดินมันมีกรดมีด่างสารพัดแต่ในน้ำเนี่ยบางทีมันไม่มีกรดนะครับมันก็ไม่กัดกร่อนคุณต้องเข้าใจแล้วน้ำมันไหลผ่านแม่โขงมันไหลผ่านทั้งปีทั้งชาตินะครับมันเป็นเพียงพัดผ่านเฉยๆ ถ้ามันอยู่สะเทินน้ำสะเทินบกมันขึ้นสนิมแน่นอนนะครับเหมือนอย่างเราของใส่ไว้ในบาตรน้ำมนต์นะเดี๋ยวน้ำแห้งวันดีคืนดีขึ้นไปดูอ้าวเติมน้ำลงไปอันนี้เขาเรียกสะเทินน้ำสะเทินบกอันนี้สนิมขึ้นแน่แต่อันนี้มันไม่มีปฏิกิริยากับออกไซด์มันไม่โดนอากาศสัมผัสมันอยู่ใต้น้ำผิวพระมันเลยเป็นแบบนี้ขึ้นสาแดงได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมนวลปั้งเลยมันเหมือนพระขัดเลยเพราะแต่เดิมเขาขัดใสแล้วพอแช่อยู่ในน้ำมันก็เลยเป็นแบบนี้ไม่มีสนิมเกาะนะครับต้องเข้าใจความรู้สึกก่อนไม่ใช่ไปมองว่าโอ๊ยไม่มีสนิมเนี่ยพระมันอยู่ในทรายสนิมมันได้แค่นี้เองสนิมแค่นี้ครับ นะครับเนี่ยสนิมเขาได้แค่นี้นะครับแล้วคุณต้องไปสัมผัสตัวจริงคุณจะรู้ว่าสนิมมันกินลึกเข้าไปในเนื้อขนาดไหนนะครับคุณต้องเข้าใจเนี่ย คนที่ไม่เคยเล่นไม่เคยศึกษาไม่เคยสัมผัส คุณก็ใช้แต่หลักวิชาการว่าคุณเนี่ยเก่งโลหะ แต่คุณไม่ได้เอาโลหะมาทำอะไรนี่คุณรู้ว่าโลหะแต่ละตัวมีค่าอะไรของมันทั้งไงไงไงนี่คุณรู้ไหมมันคือโลหะผสมซึ่งไม่มีใครพิสูจน์ได้นอกจากคุณไปเช็ค ว่ามันมีอะไรผสมบ้าง นะครับมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ โอเควันนี้เอาเท่านี้เนาะนะครับทุกคนนี่เห็นไหมคุณดูเอกสารหลักฐานนี่คือเสาหินนะครับอาจจะเป็นวิหารหรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้เนี่ย นะครับเนี่ยจมอยู่อย่างเงี้ยนี่คือขมำลงไปคว่ำหน้าลงไปนะครับเนี่ย ไม่ได้อยู่ลึก5 เมตร3 เมตรแค่นั้นเองนะครับ ก็คือวัดริมตลิ่งนั่นแหละแล้วพอน้ำเซาะตลิ่งพังมันก็โค่นล้มลงไปแล้วขาดการบูรณะซ่อมแซมขาดการดูแลทิ้งไว้ 400-500 ปีมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับโอเคครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขเก็บไปเป็นข้อคิดเก็บไปเป็นอุทาหรณ์ดูแล้วค่อยๆพิจารณาจะเป็นของเขาของเราอย่าไปใส่ใจถ้าเราไปดูของเขาติเตียนเขาเท่ากับเราอิจฉาดูแล้วให้ความเป็นธรรมกับเขาแล้วชื่นชมยินดีไปเขาชีวิตคุณจะมีความสุขสวัสดีครับ